Test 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 เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Chaos Good Game ด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวเราจะไปล่าบอสก็เป็นกิจวัตรประจำวันของคนที่เลเวลสูงๆหรือเลเวลตันไปแล้วเนาะคือการล่าบอสธาตุผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะไม่รู้ว่าจะทำอะไรอะถ้าไม่ได้ลาน แล้วผมก็ไม่ใช่สายเล่นลานด้วย ผมก็เลยแบบเลเวลสูงแล้วก็ต้องไปล่าบอสธาตุเนาะเพื่อหา item พวกมณีอะไรมาทำตัวให้มันแบบยกระดับตัวเองขึ้นโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูบอสตัวแรกที่เมืองดาตันกันก่อนสมุดวาร์ปก็จะหมดเดี๋ยวไปซื้อสมุดวาร์ปแป๊บนึง คัมภีร์วาร์ปนะเอาสักร้อยอันก็พอละก็วาร์ปไปเลยผมบันทึกจุดบอสดาตันไว้แล้วไม่รู้ว่าจะมีคนไปยิงก่อนหรือยังแต่มันน่าจะชอบมีคนไปยิงก่อนนะนะเพราะว่าเขาก็ไปยิงกันอยู่เป็นประจำแต่อยู่สองต้นเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะยิงกันหรือยังไม่รู้ว่ามันจะมีตัวบอสเกิดไหมต้องรอลุ้นนะจริงๆมันต้องมีครบสามต้นผมรู้สึกว่าต้นที่หายไปเนี่ยจะเป็นต้นที่มีบอสนะ ต้นนี้ไม่มีผมว่าต้นที่หายไปนี่แหละคือต้นที่มีบอสอะมันมีอยู่สามต้นนะตอนแรกอะ เฮ้ยมีว่ะมีเฉยอะก็หมดมานาชอบหมดอะลองยิงธรรมดาดูดิยิงแรงกว่าใช้ skill ไหมก็ไม่ได้แรงกว่าตีแรงอยู่นะบอสตัวเนี้ยน่าจะเป็นบอสที่ถึกที่สุดแล้วเนี่ยตั้งแต่ยิงมาเนี่ยน่าจะใช้เวลายิงสักพักนะถ้าไม่ใช้ stun shot นี่คือแบบเลือดผมนี่ลดรัวๆคนที่เลือดไม่ถึง สองหมื่น นี่เรามายิงบอสที่โอกาสที่จะตายเยอะมากนะเพราะว่ามันโจมตีช็อตละประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น นะนะ เป็นบอสธาตุนะเป็นบอสธาตุของดาตันนะครับตัวเนี้ยเก่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันอะดูดิทุบ หกพัน ดูดิทุบ หมื่นหกพัน อะดูดิดูเลือดผม หายไปเหลือนิดเดียวอะต้องซื้อเป๊กมาไว้คอยกินนะโอ้โหแม่งโจมตีโคตรแรง โอเคตายแล้วนะอ๋อจะดูดอะไรล่ะจะดูดลูกน้องตัวเองวะไหลแล้วก็ตกกึกกักทำไมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเมืองต่อไปเลยเนาะก็คือเอเกฮาถ้าบอสธาตุมันจะได้อยู่สามอย่างหลักๆนะครับก็คือเดี๋ยวผมเปิดให้ดูผมวาร์ปอยู่แป๊บนึงมันจะได้อยู่สามอย่างหลักๆก็คือตัว Reform A ก็เป็นมณีระดับสิบแล้วก็กล่องมณีห้า แล้วก็สุ่มธาตุครับได้สี่อย่างนี่ว่าเออได้สี่อย่างนะครับมันจะได้หลักๆเนาะมันสบายๆงั้นเราก็ต้องมาล่าบอสธาตุจุดวันแม่วาร์ปไปที่เกตมังกรนะเกตมังกรของ เอ เค ฮา นี่จะมีบอสอยู่สองจุดนะครับเป็นบอสตัว archer บอสตัวธนูนะ มันได้ยินเสียงคนอยู่แถวนี้นี่มีต้นไม้บอสอยู่ตรงนี้กับอยู่ข้างล่างเดี๋ยวยิงต้นนี้ดูก่อนนี่หมด haste หมดดึง mage มาแป๊บนึงโอเค mage buff ละยังไม่ buff นี่หว่าโอเคจะได้ skill รัวๆไป ก็เอาสนุกสนุกเอามันนะล่าบอสไม่มีอะไรทำต้นนี้ไม่มีบอสอุ้ยจะยิงหลังทำไมล่ะไม่รู้ว่าต้นนี้จะออกเปล่ามันมีสามต้นนะเนี่ยอยู่ตรงที่ผมยืนเนี่ยต้นหนึ่ง มีเปล่า ไม่มี จะได้ไม่มีจริงด้วยมาไปอีกจุดหนึ่งนะไม่รู้ว่าคนจะตีไปหรือยังโอ้ตรงนี้มีนะครับนี่อยู่ต้นนี้เลย มานาก็หมดไวเหลือเกินดูดทั้งประดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูดทั้งดูดแคสก็ยังไม่พอที่จะใช้นะมานายังไงมาแล้วคือ skill มันใช้ mana เยอะนะใช้พันสองอ่ะมันก็เลยหมดไวดูดประมาณสิบกว่าทีก็หมดแล้ว มันค่อนข้างที่จะเปลืองมากๆก็ประดับผมมันก็เป็นแบบดูด เอช พี ดูด เอ็ม พี อย่างละสองแถวก็ยังไม่พอใช้มันไม่ดูดเลยมันต้องแบบโจมตี monster เยอะๆมันถึงจะดูดนะ monster เดี่ยวแบบมันไม่ค่อยดูดเพราะตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะยิงแรงนิดนึงไม่ถึกอ๋อได้เหมือนเดิมนะ ยาลีเอกล่องสุ่มมณีห้าแล้วก็กล่องสุ่มห้าก็กล่องสุ่มมณีสิบเราไปเมืองตัวเอ่อทาเรียนต่อเลยนะเมืองทาเรียนก็จะมีบอสอยู่สองตัวนะบอสสบายๆนะครับวันนี้ ยังไม่ได้ไปดูเมืองอื่นเลยพวกเมืองรักอะไรพวกนี้มีบอสหรือเปล่าผมยังไม่รู้จะมีนะเมืองเนี้ยดู buff ก่อน buff เลยหนึ่งนาทีผมไม่ได้ทำ mage ไม้สั้นมานะก็เลยแบบต้องใช้ mage ไม้ยาว buff เรื่อยๆไปกัน ฟ้าไปตรงกลางนะครับมันจะมีบอสอยู่ตรงกลางว่าน่าจะมีคนเอ้ยนี่ ไม่รู้ว่าเกิดหรือเปล่าเมืองเนี้ยถ้ามอนเยอะๆแบบดูดมานามันจะดูดแรงมากตรงนี้ไม่เกิดนะจุดนี้แหละผมคิดว่าจุดนี้เกิดแน่นอนน่าจะเป็นก้อนเนี้ย monster พวกนี้หัวฟ้าหมดแล้วแต่ก็ยังได้ขีดตัวเกตอยู่นะเทียนหมดกินเทียนแป๊บหมดกินไม่ได้วะเอ้า ตรงนี้ก็ไม่เกิด what what the คลิกไม่โดน what ยิงไปกดเกตใส่เลยยิงแรงขึ้นสองเท่าเกตสีส้มมีคุณสมบัติทำให้เรายิงแรงแบบธรรมดาแล้วก็ยิง skill แรงขึ้นนะครับเผื่อใครยังไม่รู้เนาะเกตแต่ละสีมีคุณสมบัติในการทำงานต่างกันนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เกิดผมคิดว่าน่าจะมีคนล่าไปแล้วแหละดูแล้วเนี่ยแล้วไม่มีแล้วอ่ะไอ้ตัวใหญ่ๆนี่หาอาวุธ เจ็ดสิบสามแล้วกันไม่กดถั่วมันก็ไม่ค่อยตกนะ monster เก็บเกตแป๊บเดี๋ยวไปบอสตัวต่อไปไม่มีแล้วอ่ะน่าเดี๋ยวผมไปดูจุดต่อไปแล้วกัน จุดต่อไปหน้าดันร้อยแปด หน้าดันร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อ๋อนี่ มันเพิ่งเกิดโอ้ยต้องกลับมาใหม่ละผมว่าก้อนนี้มีแน่นอนเดี๋ยวตีตรงนี้ก่อนก็ได้แต่ตรงนี้มีจะได้ไม่ต้องไปตีตรงนั้นจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมาเสียเวลา อันนี้เกรดสีแดงนะครับเพิ่มพลังโจมตีเยอะมากราวๆสิบเท่ามั้งผมโจมตีห้าหมื่นนี่มันยิงให้ผมห้าแสนอ่าออกมาแล้วตัวนี้ก็ skill แรงเหมือนกันนะยิงเบาไปเลยผมติดไอ้นี่นะติดความสามารถของมันทำให้แบบเฮ้ยตายเอา skill ยิงไปเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลายิงธรรมดาก็แรงอยู่นะแต่ว่ามันมีความสามารถในการลด damage เราอะไอตัวเนี้ย mana นี่ชอบหมดจังเลยไม่ได้ใส่ประดับดูด mana หกแถวสบอเนี่ยความสามารถในการลด damage เรานะ แต่ว่ามันลดเฉพาะเราตีธรรมดานะครับมันไม่ได้ลด skill เราผมใช้ skill ตีก็เลยยังแรงเหมือนเดิมเรียบร้อยได้เหมือนเดิมนะอย่างก็ สามอันแล้วนะ เกตแป๊บ buff haste หมด โอเค เดี๋ยวกลับไปตรงเมื่อกี้ตรงกลาง ก็ล่าเพลินๆนะ ได้ของไปของให้เราตัวตัวเราเก่งขึ้น พวกมณีอ่ะนี่ไงอยู่นี่เอง mage มา buff ให้แล้วก็เสียสละไป ตาย ตายทุกรอบเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวรีบตีเลยดีกว่ากดเกตสีส้มอยู่แรงขึ้นสองเท่า นั่นไงออกมาแล้วถือว่าโชคดีนะตอนนี้คนน่าจะนอนกันอยู่ผมก็แบบไปจุดไหนก็เจอปกติตอนค่ำๆมืดๆเนี่ยแบบไม่เจอนะเขาล่ากันทั้งคืนเลยแต่ผมว่าจะทำ Knight มาล่าอยู่ผมว่า Knight น่าจะตีโหดมากอะฟึบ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 แป๊บเดียวอะเฮ้ได้ของแล้วเอ๊ะสรุปผลประกอบการวันนี้สิบอสสี่ตัว ดี เอ ก็ตอนแรกผมมีอยู่สิบหกนะก็ได้มาสี่ชิ้นแต่การฆ่าบอสสี่ตัวก็จะได้อย่างละตัวนะอันนี้สุ่มมณีธาตุนะครับมีสี่ถุงสุ่มมณีห้ามีห้ากล่องมีสี่กล่องแล้วก็สุ่มมณีสิบมีสี่กล่องนะครับมีสี่ถุงนะไอ้กล่องยิงไอ้ตัวโกเลมใหญ่นี้ก่อนมันมีอาวุธเจ็ดสิบสามอยู่นะไอ้โกเลมเนี่ย ก็สำหรับใครที่เลเวลยังต่ำอยู่นะครับผมก็ยังไม่รู้ถึงวิธีการล่าบอสบอสธาตุนะก็มาล่าได้เลย บอสธาตุจะอยู่จุดตรงกลางแล้วก็หน้าดันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าของเมืองทาเรียนนะครับเราก็จะอยู่เอเกฮากับดาตันเออรักเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามีไหมผมไม่เห็นนะผมไม่เคยเห็นอะไรตกอะรองเท้า drop อะไรบ้างไหมเนี่ยไอ้อ้วนโอเคเรียบร้อยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะล่าบอสธาตุนะครับก็ดูกันสนุกสนุกนะครับผมอาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรก็ดูกันเพลินๆสนุกสนุกไปเนาะก็ผมก็ลองมาล่าให้ดูถามว่าบอสธาตุเก่งไหมมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกผมก็ใส่ชุดแบบก็ปกติแหละชุดบอสบอสปกติก็จะเพิ่มพวกแม่น delay แล้วก็หลบอะไรประมาณเนี้ยโดยรวมของ stat ผมก็เทียนมันจะโจมตีประมาณ เจ็ดพันหกร้อย เนาะป้องกันนี้ก็คือ แปดพันสองร้อย แบบ pure ๆเลย ถ้าเป็น damage pure ๆผมประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับผม อันนี้ผมกดเทียนมันเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดพันหกร้อย อันนี้ก็สู้บอสได้แล้วก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับบอสพวกนี้ขอแค่เลือดเรา สองหมื่น up อะแล้วก็มีเป็กมาด้วยก็สู้บอสพวกนี้ได้แน่นอนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็คอยติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย ถ้าใครต้องการที่จะ donate เพื่อสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถทำได้ผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปเลขพร้อมเพย์หรืออะไรที่ช่วยในการสนับสนุนก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับผมก็ขอบคุณมากๆไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ